สวัสดีครับ MONMAI FLYING นะครับเออ <laughs> วันนี้เราก็มาบินกันที่เดิมนะครับ นี่เหมือนจะไม่ได้บินนะทีแรกฝนตกนิดๆอันนี้เริ่มครึมๆละได้ละ อันนี้นกน้องๆติดต้นไม้นะเดี๋ยวก็เรียกมาก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปลองบินกันเลย ไปเลยไปเลย หนึ่งสองไป เออ บินดี เก่งเลยไหมอยู่กับม่อน ได้อยู่ได้อยู่ไหมลากลากน้องดีอยู่ ถ้าตามใหม่ไม่ต้องกลัวไม่มีต้นไม้แน่นอน ม่อนมาแล้วเหรอนี่เก่งแล้วอ่ะนี่นี่ เออเอาเรื่องเอาเรื่อง นี่เป็นไง มา ไปแล้วโน่นละ
เนี่ยมันเนี่ยนะฮักขาตายเจ้อ
คิมิโนโตะ
เนี่ยบ่เห็นเออ
นี่ใคร
สวยเจคิมิโนโตะละ
เอ อะไรนะ
เป็นรูปมุมกล้อง
เออวาย
เออ
นี่ไร
โอ้ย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 มันแตกไงนะ
ม่อน
เดินตกใจเสียงไปละ
ไม่ทันเลยพี่
ได้ละ
ไปได้ดีนะ อันนี้ตัวเด้อ
ต่อกับแก้ง
เย่
นั่นใครไป
ตามดีจังใครพี่
เนี่ยใครไป
ม่อนอะม่อน ม่อน
เดี๋ยว
สอง
ไป
ไป
เออไปกับเจ้านั่น
อืม นี่เดี๋ยวพี่ม่อนน้องหมายพาทัวร์เองไม่ต้องกลัว ผัดกันนำไป
ฮัลโหล
นี่สามตัว
ฮัลโหล
อืมเออนี่ไง ทีมแก๊งซัน
โอ้โอ้เอานิ้ว
สอง
ไป
ไอ้มอนบินชนหัวเมื่อกี้
นี่เหลือ นี่เหลือละ สองตัวนี่
โอ้ย
โอ้ตัวนะ
มัน
ชูไว้ใช่ไหม
ตัวนู้น
สอง
ไป
โอ้ย
มาแล้วเจดี
มัน
มาแล้ว
ไวๆมาเร็ว
พี่ได้ยินเสียงปีดิปีดิพอแล้วไป
ไวๆไปใจดีนะ
เอาเลยพี่บอยมันเลย
เออจริง
หนึ่งสองไป เอานี่ไปไป
ค่ะ
อืม
ไว้ไว้
โอ้
โอ้
นู่น
แบบแดน
เหลือม่อนกับไหม
นี่พี่ใหม่เขาร่อนเหมือนพี่บัวนะพี่
น่าเดี๋ยวนกโตมามันก็พี่ว่าเหมือนกันน่ะ
อะไรมันมอง
อ๋อ
สอง
ไป
ไปลุกไอ้ควาย
เออชนละ
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บโดนไปไว้ละ
ควาย
เออกลับเหียไว้
ไอพ่อเนี่ยมันอยู่นี่เต็มเลย
นู่นไอ้มอนบินกับใคร
นกปีเวฟเนี่ยปลาหลงเนี่ย
นี่แฮมมอน
อืม
เด็ดขาดนะ
มอนมาแล้ว
มันแอกอีเลยบาน
โอ้นกปีอยู่เนี่ยเนาะพูดไปหนึ่งสอง ไป
ไปละไปไว้
เออจนกัน
นู้นนะ
จนก็นกปีเวฟ
พ่อพ่อมันจะเกาะคอนไหนบน
เรื่องขวัญเนาะ
อืม
หัววะ
เออมันตัวนกปีเวฟเนี่ย
ไป
นี่ใคร
มันบ้านเดียวกันนู่
นี่
ดีมาแล้วโอ้โอ้
โอ้
ไอ้มอน
บินหลายรอบเริ่มแบบว่า
โอ้ยไอ้สายฟ้าแน่มันจะกัดนกปีแน่
สายขนกันละ เตรียมพอละอากาศก็เย็นเนี่ยเตรียมกลับบ้านแล้วนี่ เดี๋ยวเตรียมทำความสะอาดร่างกายละ
ไอ้นี่ก็บ่สู้แอกแอกไงไปไงนี่แน่
มองแล้ว
แต่ก็บ่สู้เลยพี่
เออ เจ้ามาแล้ว
โอ้ย
เจ้ามาแล้ว